สวัสดีครับ อ่าสวัสดี นักเรียนชั้นป .สี่ นะครับ ตอนนี้อยู่กับ Teacher Ben นะครับ อ่า ครั้งที่แล้วนะครับ เราเป็นไลฟ์สดนะครับ เป็นการทำแบบฝึกหัดนะครับ อ่า Teacher ค้างไว้นะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสอง กับ สามสิบสาม ด้วยนะครับ อ่า หน้าที่ สามสิบสอง ตรงนี้นะครับ สามสิบสอง กับ สามสิบสาม นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ สามสิบสอง กับ สามสิบสาม นะครับ เป็นแบบฝึกหัดของหน่วยที่หนึ่งนะครับ อ่าเชื่อขอฝากด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูหน่วยที่ ของหน่วยที่สองนะครับ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน่วยที่สามกันนะครับ อ่า หน่วยที่สามนะครับ หน่วยนี้นะครับ เป็น เกี่ยวกับ พออยู่นะครับ พอกินนะครับ พอเพียง อ่า เป็นหน่วยที่สามนะครับ เรื่องพระบรมราโชวาทนะครับ เอ่อ การมีวินัยนะครับ การมีวินัยนะครับ อ่า นะครับ ก็ จะเห็นในรูปนะครับ เป็น ตามรอยพ่อนะครับ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ ทรงนะครับ พระราชทานนะครับ พระบรมราโชวาทแก่ ประชาชนนะครับ ชาวไทยนะครับ ในโอกาสต่างๆนะครับ ไว้มากมายนะครับ โดย พระบรมราโชวาทแต่ละครั้งนะครับ ล้วนมีข้อคิดนะครับ ที่เป็นประโยชน์นะครับ ให้กับ ประชาชนนะครับ อ่า การมีวินัยนะครับ ก็หมายถึงนะครับ ความสามารถนะครับ ของ เอ่อ บุคคลนะครับ ในการควบคุม นะครับ อารมณ์ หรือพฤติกรรมของตนเองนะครับ ให้เป็นไปตาม ที่ตนเองมุ่งหวัง โดยเกิดนะครับ การสำนึกขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเองนะครับ และ ก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าของตนเองเองนะครับ โดยไม่ขัดต่อระเบียบของสังคมหรือศีลธรรมนะครับ มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำนะครับ แสดงออกว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อ ตนเองนะครับ และสังคมนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การมีวินัยเข้าแถว อ่าเข้าแถวซื้อขนม เข้าแถวรับประทานอาหาร นี่ก็มีการการมีวินัยเหมือนกันนะครับ ตื่นเช้าอ่าตื่นตรงเวลาก็เป็นการมีวินัยเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้เกี่ยวกับการห้ามใจตนเองนะครับ ในการปฏิบัติ การมีวินัยนะครับ อ่าอย่างเช่น ที่ที่รูปกำหนดมาให้นะครับ การมีวินัยนะครับ ในหน้าที่ สามสิบเจ็ดนะครับอ่าในหน้าที่สามสิบเจ็ดนะครับ นักเรียนบอกถึงนะครับประโยชน์ที่ได้รับจากการมีวินัยนะครับอาจะเห็นรูปนะครับ อ่ามีเด็กคนหนึ่งนะครับ กำลังหยิบหนังสือกับกระเป๋านะครับ อ่าข้อหนึ่งเด็กในภาพกำลังทำอะไร อ่า เด็กในภาพกำลังทำอะไร อ่าข้อหนึ่งนะครับ ข้อสอง สิ่งที่เด็กในภาพนะครับ ปฏิบัติต้อง เป็นประจำหรือไม่ อ่าต้องปฏิบัติเป็นประจำหรือไม่นะครับ สาม นักเรียนควรปฏิบัติ ตามเด็กในภาพนี้หรือไม่ อ่าเป็นคำถามง่ายๆนะครับอ่า teacher ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เป็นคำถามง่ายๆนะครับ อ่าอย่างเช่นข้อหนึ่งเด็กในภาพ กำลังจัด ตารางหรือว่าจัด อุปกรณ์นะครับลงกระเป๋า อ่าสองนะครับทำเป็นประจำหรือเปล่านะครับก็ของเราก็ทำเป็นประจำเหมือนกันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ อ่าถ้าใครไม่ได้จัดกระเป๋านะครับกระเป๋าก็จะ หนักนะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้อง จัด จัดตารางสอนนะครับจัดตารางเรียนของเรานะครับ สามนะครับนักเรียนควรปฏิบัติตามนี้หรือไม่ ต้องควรอยู่แล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าต่อไปนะครับให้นักเรียนอ่านพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับการมีวินัยและการข่มใจนะครับแล้วให้นักเรียนตอบคำถามด้านล่างในหน้าที่ สามสิบแปดนะครับ อ่าถ้าการมีวินัยนะครับให้นักเรียนอ่านตรงนี้นะครับ แล้วให้นักเรียนตอบนะครับ เขาบอกว่าการมีวินัยนะครับที่แท้จริงนะครับ สองอย่างนะครับอย่างหนึ่งก็คือวินัยนะครับ ตามที่ทราบกันก็ถือกันว่า เป็นข้อบัญญัตินะครับหรือว่า เป็นกฎหมายระเบียบข้อบังคับนะครับ ที่จะต้องปฏิบัติเหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าเป็นวินัยในตนเองนะครับแต่ละคนนะครับจะต้องปฏิบัติของตนเองนะครับ สำหรับพวกควบคุมบัญชาหรือว่าบังคับนะครับให้ มีความจริงใจ ประพฤติดีนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าการมีวินัยนะครับ อย่างแท้จริงนะครับ ให้นักเรียนอ่านให้จบนะครับ แล้วก็ตอบคำถามด้านล่างนะครับ เกี่ยวกับการมีวินัยนะครับ อ่าต่อไปการข่มใจนะครับ ในการดำเนินชีวิตนะครับของเรา เราต้องข่มใจนะครับ ไม่กระทำสิ่งใด ๆนะครับ ที่รู้สึกว่า รู้สึกด้วยจริงใจ ว่า ชั่วหรือว่าเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นการข่มใจของเรานะครับ เราจะต้องห้ามใจตัวเองนะครับ ไม่ให้ทำความผิด นั่นเองนะครับ เราจะต้อง เป็นผู้ถูกต้องนะครับ หรือว่าเป็น ธรรมนะครับ ถ้าเราร่วมกันทำ เช่นนี้นะครับได้จริงๆ ให้ผลของความดีนะครับบังเกิดขึ้นนะครับ จะช่วยให้เรานะครับ ออยู่ใน ผู้ที่ มีผู้ที่ช่วยเหลือของเรานะครับ ถ้าเราข่มใจตนเองได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญเลยนะครับ และให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ และข้อคิดเรื่องนี้อย่างไร ให้นักเรียนอ่านนะครับ ให้เรียนอ่านนะครับในหน้าที่สามสิบแปดนะครับ สรุปนะครับ สรุปนะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ ถึงหน้า สามสิบเจ็ดนะครับถึงสามสิบเก้า ในสัปดาห์นี้นะครับ หน้าที่สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้านะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับในหน่วยที่สองหน้าที่สามสิบสองกับสามสิบสามนะครับแบบฝึกหัดสิบข้อนะครับ เป็นเครื่องหมายนะครับ วงนะครับข้อไหนถูกนะครับ ในหน่วยนี้เราจะถึงหน้าที่สามสิบเก้าเท่านั้นนะครับ โอเคและ teacher สัปดาห์นี้ teacher เบนก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ